ถือว่าช่วยกันนะ อย่างน้อย เราก็เคย
สะเดาะเคราะห์ไปก็ไม่มีประโยชน์ เจ้ากรรมนายเวรเขามาเอาคืนมึงแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อะ
มึงทำนาบนหลังคนนิสัยมึงนี่ไม่เคยเปลี่ยนอีระยำ
นี่ ถ้าคนอย่างกูระยำอะนะมึงก็ระยำเหมือนกันแหละ ที่มึงได้ดีอยู่ทุกวันนี้เพราะกู ถ้าไม่มีกูอะ มึงก็คงเป็นได้แค่เจ้าพ่อจอมปลวกบ้านนอกเท่านั้นแหละ
อีเวน มึงทวงบุญคุณกูเหรอ มึงออกไปจากตำหนักกูเดี๋ยวนี้ ไป
เฮ้ย โทรมาทำไม
ก็โทรมาแสดงความเห็นใจเห็นว่าตอนนี้ไม่มีใครเอานี่
ของเก่าค้างคืนอย่างแกก็ไม่มีใครเอาเหมือนกันแหละอีปลาร้า
รู้สึกได้ถึงแรงอิจฉาเลยนะ เอ๊ะแล้วตอนเนี้ยเธออะหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ หรือว่าจะกลับไปหาเจ้าพ่อแถวบ้านหัวนาให้ช่วยอีก แต่ขอโทษนะจ๊ะพอดีว่าฉันน่ะเพิ่งคุยกับเจ้าพ่อเพชรมาเจ้าพ่อเพชรเนี่ยเขาก็ไม่เอาเธอเหมือนกันนะจ๊ะยายอ่อน
อ๋อนี่พวกมึงสองคนร่วมมือกันเหรอฮะ
ก็ ไม่รู้สินะ
เดี๋ยว อีมุกดาอีตอแหล เจ้าพ่อเพชรมึงด้วย
ขวัญ พ่อมีเรื่องจะสารภาพลูก
เรื่องใช้หนี้สี่ดีใช่ไหมพ่อ
ขวัญรู้ได้ไงอะ
เท่าไหร่คะ
เออ ถ้ารวมของลูกขายด้วย ก็ประมาณแปดแสนนะลูก
พ่อ พ่อ
เท่าไหร่ครับแม่
ก็ ของนางจี๊ดเนี่ย ล้านสอง ของแม่ก็สามแสน รวมๆกันก็มันก็ล้านห้า
ล้านห้า
เออก็ล้านห้า
ไม่ใช่ของจี๊ดคนเดียวหรอกคะมันจี๊ดมีลูกขายด้วยอะรวมกันมันก็เลยเยอะฮะ
แล้วของแม่ล่ะครับ
หืม
มีลูกข่ายไหม
ไม่ ไม่มีนี่ ไม่มีจริงๆคือแม่ก็ไม่อยากจะไปชวนใครเขาเล่น ทำไมอะลูกมันมันเป็นยังไงฮะพ่อมิ่ง
ก็ถ้าหากว่ามีลูกข่ายนะแม่แล้วถ้าเกิดลูกข่ายเขารวมตัวฟ้องกันขึ้นมาเนี่ย ก็จะโดนข้อหาฉ้อโกงกันไปด้วยไงครับ แต่ถ้าเราคืนเงินลูกข่ายจนหมดทุกคนเนี่ยก็จะรอดครับ
อาทิตย์ แก พอจะมีเงินไปใช้คืนเขาไหม
ไม่มีหรอกคะคุณนายจี๊ดขายที่นาขายมอเตอร์ไซค์อ่ะเอาเงินไปลงอ่ะไม่มีอะไรจะขายอีกแล้วฮะคุณนาย
โอ้ย
พ่อบอกว่าตำรวจที่โรงพักเล่นกันเป็นสิบ ขนาดครูอาจารย์ก็ยังเล่นกันเลยนะมิ่ง
อืม งั้นถ้าเราอยากจะช่วยชาวบ้านจริงๆเนี่ยอย่างแรกนะมิ่งว่าเราต้องรวบรวมผู้เสียหายได้มากที่สุดก่อน จากนั้นเราก็ไปแจ้งความดำเนินคดีพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้ายิ่งผู้เสียหายเยอะเท่าไหร่เนี่ย คนที่ทำความผิดก็จะได้รับโทษหนักขึ้นเท่านั้น
จริงด้วย ยิ่งผู้เสียหายเยอะ สื่อมวลชนก็จะยิ่งให้ความสนใจคดี พอยิ่งเป็นข่าว คดีก็จะยิ่งเข้าสู่กระบวนการเร็วยิ่งขึ้น ไม่แน่นะมิ่งชาวบ้านที่ถูกโกงเงินไปอาจจะได้เงินคืนไม่มากก็น้อย
อืม
แล้วผมจะช่วยพวกคุณได้ยังไงบ้างครับ คุณมิ่งเมือง คุณขวัญตา
คุณคะ
คุณคทา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอโทษที่เสียมารยาทนะครับ บังเอิญผมได้ยินพวกคุณคุยกัน เลยอยากมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ก็ ด้วยความยินดีเลยนะครับ ผมว่าถ้าได้นักการเมืองอย่างคุณคทาเข้ามาช่วยเนี่ยชาวบ้านอาจจะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นก็ได้นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสำนักงานของผมเป็นศูนย์กลาง รวบรวมรายชื่อผู้เสียหายทั้งหมด แต่คงต้องขอให้คุณมิ่งเมืองและคุณขวัญตามาช่วยดูแลเรื่องเอกสารหน่อยนะครับเพราะผมไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลในส่วนนี้
ได้เลยค่ะตรงนี้ขวัญยินดีช่วยเต็มที่
ผมก็เช่นกันนะครับ
คทา คุณทำแบบนี้กับออนได้ยังไงคะ คุณไปช่วยพวกมันรวบรวมรายชื่อมาฟ้องออนแบบนี้ออนก็ติดคุกสิ
นี่ผมกำลังช่วยคุณทำให้หลักฐานของมันอ่อนลงนะ ยังไงคุณก็ต้องโดนฟ้องอยู่แล้วออน แต่ถ้าเกิดคุณอยากหลุดคดี คุณก็ต้องเชื่อผม
นี่ คุณไม่ได้โกหกออนใช่ไหม คุณจะช่วยออนจริงๆใช่ไหม
ยังไงผมก็ต้องช่วยออนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้เราไม่ควรมาเจอกันนะ ไม่งั้นชาวบ้านจะยิ่งสงสัย อีกเดี๋ยวมิ่งเมืองก็จะมาแล้วผมว่าคุณรีบไปดีกว่า
ได้ค่ะ อย่างนั้นออนไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณคทา
สวัสดีครับคุณมิ่งเมืองคุณขวัญตา ตามสบายเลยนะครับ
ส่วนเรื่องนั้นเนี่ยผมพิมพ์ลงรายกลุ่มไปแล้วนะครับอีกสักพักน่าจะมีชาวบ้านเริ่มมากันครับ
ถ้าชาวบ้านมากันเยอะต้องขอโทษคุณคทาด้วยนะคะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยครับผมเป็นนักการเมืองยินดีทำเพื่อประชาชนเสมอครับผม คุณมิ่งเมืองกับคุณขวัญตาถ้าอยากใช้อุปกรณ์หรือคอมพิวเตอร์อะไรก็ใช้ได้เลยนะครับตามสบาย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปทำงานในห้องก่อนนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่มองไม่เห็นมันเป็นความหวังหรือเป็นทางไปตายมันเป็นความจริงหรือเป็นสิ่ง